มีจุดนี้จุดเดียวนะครับที่แยกโคกช้างหน้า การไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่ แขวงการทางพิโลก ตรงข้ามกับฟอร์ดฟอร์ดพิษณุโลกนะครับ สี่แยกโคกช้างไฟแดงนี้ก็ มาจอดที่ หน้า แขวงการทางได้เลยแล้วก็รอไฟเขียวแล้วก็ข้ามไปได้ครับ หมวด ทางหลวงพิเศษ ถอยขวาได้นะ เราจะสวนเข้าโคกช้างก็ได้ แต่เราไปวนในซอยตรงไอ้ กรุงเทพ กรุงเทพประกันภัย เข้าตรงกรุงเทพประกันภัยดีกว่า ปลอดภัยดีเพราะว่ารถมันขวาได้ออกจาก โคกช้างอ่ะ แล้วก็ไปแยกออกซ้ายเราจะไป ใน แถวหน้าค่าย เอกาหรือค่ายบชล ก็แยกตามซอยเอาครับโอเคครับ ออกซอยนี้ก็ได้ ออกซอยนี้ก็ได้ ตัดผมศักดิ์บาร์เบอร์บัตรคิวก่อน เม่นเจ้าถิ่น ศูนย์แปดศูนย์ แปดสามแปด แปดแปดเก้าแปดอ่าคิวที่เท่าไหร่หนึ่งสอง สามสี่ จัดไป
อ่อนเลยไง เหนื่อยใจเลยเนี่ย
เออคนที่ไปเนี่ยไม่ปกมันมันเป็นเรื่องปกติเลยถ้าเป็นย้อนหลังยี่สิบปีก่อนเออก็อาจจะมองคุณ
เออ
เออแต่ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติเลยเขาพอคุณไปปุ๊บเขาก็มองตัวเขาเองอ่ะ
เออ
<laughs> กูจะไปเมื่อไหร่วะ
กูด้วยใช่ไหม
เออกูจะไปเมื่อไหร่
มันแย่แล้วกูจะกูตอนไหนวะเนี่ย
เออ เออเราอะคุยก็
รอคิวไปนะ
อืมคุยเขาสบายใจไงหมดเรื่องเครียดแล้วอะไรปล่อยได้ปล่อย
อืม
เราจะไปแบกเขาทำไมเอาชีวิตไว้ก่อน
ใช่หาใหม่
ใครอืมใครก็รู้ว่าเศรษฐกิจแบบนี้พี่ การที่เราจะไปหรืออยู่เนี่ยไม่ต้องไปสนใจใครเลยใครไม่มองหรอก
อืม
เขามีแต่ว่าเขาไม่มานั่งว่าอุ้ยมันทำอะไรมันไปแล้วอะไรเงี้ยไม่มองหรอกเขาจะมองว่ากูจะไปเมื่อไหร่วะ
เออ
เออเขาจะมองงั้น
ถ้าเสียสละแล้วมันอยู่กลับไปที่ศูนย์ที่จุดเดิมก็จบอ่ะ
อืมใช่
บางทีไม่มองบางทีเราแก่นะบอกพระเจ้าก็พูดถูกอ่ะ
อืม
ทำอะไรไม่ถูกก็หันกลับไปที่จุดเดิม
อืมจุดเดิม
ไปยืนที่จุดเดิมแล้วเริ่มใหม่
อืมก็แค่นั้น
เออพอยืมปุ๊บเดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายผูกคอตาย
ทำใจ อืมทำใจ
ก็ของสมบัติภายนอกอะเนาะ
อืมภายนอก
รถมันก็ลดทุกวัน
อย่าแบกอย่าแบก อะไรก็ช่างมันอะไรอย่าแบก
ผมก็ไล่ไล่ขายหมดอะขยงขยะเก็บทิ้งหมดอะ
อืม โอ้
โล่งเวลาไปปุ๊บสมมติโดนยึดขึ้นมากูก็ไม่ต้องไปแต่กระเป๋าใบเดียว <laughs> แต่ก่อนนี่ขนโอ้โหสิบห้ายี่สิบห้าเที่ยวอ่ะแล้วก็ขนกลับมาเหลือสิบห้าเที่ยวอ่ะตรงนั้นขายทิ้งหมดแอร์เออโต๊ะเตอะ
เป็นไงเห็นของช่าง
ตอนนั้นธกสจะเช่าไง
อืม
แล้วดันไปค้ำประกันเพื่อนไง
โอ้ประกัน
เออตอนนี้ ไอ้ห่าพรุ่งนี้วันลืนแล้วปรับปรุงพื้นที่ให้ธกสเสร็จแล้วอ่ะ
อืม
แม่งหมายแปะหน้าบ้านเฉยเลย
บ้า
โอ้โทรผู้การโทรกลับมายกเลิกสัญญาด่วนเลยคืนเงินเขาอีกเขาจ่ายค่าเช่าหมื่นห้ามาแล้วอะ
อืม
สัญญาสามสามปีอ่ะ สามต่อหนึ่งต่อสามต่อหนึ่งโอ้กูรวยแล้วตอนนี้ <laughs> กลับมาใช้หนี้เหมือนเดิมขนแม่งขี้แตกอ่ะ
อืมอยู่ไม่ได้
ขนคนเดียวเที่ยงคืนอ่ะพอปิดร้านก็ขนออกขนออก ขนกลับอีกจดหมาย เขาจะเอาเช่าไว้เป็นสี่ห้องเลยไง
อืม
บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
เป็นหมดแล้ว
แป๊บเดียวหายใจไปเลย
อืม
ช้างก็คือหูงูแลบลิ้น
อืม
ยังไม่ได้จะโหลดแบตเตอรี่อะไรไง
เออแทนที่ลงตั้งนานไปซิมแล้วปกติอะ
รีบเก็บเงินเพราะว่าเสื้อผ้ารออยู
เอ่อ
นั่นแหละ
แทนที่อะ
เออเดี๋ยวอีกห้าหมื่นจะ
แทนที่อะ
save ไว้เลยเก็บไว้เลย
เออวันนี้นี่มันต่อยอดมัน
อืม
ไม่ชอบ
ร้านตัดผมมันก็เหมือนสภากาแฟเนาะ ต้องมีได้คุยถ้าอยากรู้ข่าวอะไรต้องมาร้านตัดผม
มาแต่ผมว่าเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวนี้ข่าว
ฮะ
ผมได้ข่าวซอยนี้ก็จากพี่ศักดิ์นี่แหละ
เอาจริงนะข่าว
ฮะ
ข่าวทุกอย่างนี่อยู่ในซอยเนี่ย
อืมอยู่ในซอยอยู่ในศักดิ์บาร์เบอร์เนี่ยแหละ
ไม่อยู่ในสภาตัดผม อืม มีศักดิ์บาร์เบอร์แต่ศักดิ์บาร์เบอร์พูดไม่เปิดตัวนะว่าใครเป็นใครนะ
เออ
เออจะพูดเอาแค่เรื่องเฉยๆ
นี่
อืม
ไม่มีพาดพิง
ไม่มีพาดพิง ไม่จะไปชี้ว่าคนนั้นคนนี้ไม่ได้แต่ที่พูดเรื่องจริงหมดนะ
เออ
เรื่องจริงแต่ว่าไม่เปิดภาพ
เออไม่เปิดภาพ
ไม่เปิดภาพ
ไม่ได้ชี้นำ
ไม่ชี้นำ
พิจารณาเอาเอง
พิจารณาเองเราบอก แต่แต่ละวันเนี่ยไม่
สาม
แต่ละวันเนี่ย
สามอาทิตย์แล้วนะไม่ได้ตัดเนี่ยได้สามบอกว่า หนึ่งสอง สามกว่าเนาะสามแล้วเนาะสามกว่า
แต่ละวันไม่ใช่ แต่ละวันที่ผมฟังลูกค้าล้มนั่น ต้องมีเกือบทุกวันนะพี่
อืม
หมายถึงว่า
อืม
เดินไปล้มหรือว่าธุรกิจล้มอะไรอย่างนี้ป่ะ
เดินไปลง
เขาคุยเรื่องธุรกิจพี่จะไปเดินล้มได้ไง
อ๋อโอ เคโอเค
เดินไปลง
พี่อยากตัดไวๆพี่ก็บอกผม
มาบินกันเนี่ยจะให้ตกงานอีกแล้ว
เออ
เหรอ
อืมเครื่องแต่ว่าต่างประเทศยัง
เออ
แต่ในประเทศนี่โอ้โห แต่ว่าในประเทศมันขอพักชำระหนี้ไง
อืม
ตอนนี้ก็ก็แย่ๆทุกที่อ่ะ รัฐบาลช่วยให้กู้ได้เจ็ดสายการบิน
อืม
แต่ไม่ไม่ยังไม่ได้จ่ายเบี้ยการบินสักแบะแบะเลย
อืม
แต่ถ้าต่างประเทศมาเนี่ยโอ้โหพี่เอ้ย
อืม เรียบร้อย
อืมมันไปหยุดที่โควิดนะจน นั่นหมดอะ
ปีหนึ่งเต็มเต็มเลยเนาะ
ปีนึงเกือบเกือบแล้วนะ
ไม่ต้องประกาศ margin จี ดี พี ไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ต้องนะ
อะไรได้อยู่เนี่ยพลังงานนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ที่อยู่ได้คือไฟฟ้า
โอ้โห
ไฟฟ้าไม่มีไม่มีอะไรบกพร่องเราใช้ไฟฟ้าทุกวัน
น้ำมัน
น้ำมัน นั่นแหละ
อยู่ได้
ครับ กระทบมากที่สุดคือการบิน
อือหือ
ไม่เคยไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อน
นะ
อือหือ
ชาติเป็นชาติแล้วไม่เคยเกิด
พนักงานใครก็จะไปคิดนะว่ากูทำงานตรงนี้จะตกงานได้นะ
อืม
ใช่
อืม
ไม่มีคิดเลยเป็น
นั่นแหละ
อืม
ไปได้เหรอ
ที่
อืม
เมียเอ่อน้องที่ทำงานอ่ะเมียเขาเป็นเป็นแอร์ของสายการบิน เอ่ออะไรเนี่ยต่างประเทศอ่ะ
อืม
ต้อง พักอยู่ยาวยาวเลยเลยต้องเลยลาออก มาขาย ส้มตรงส้มตำแซ่บนัวกันหมดอ่ะ
อืม มีบางคลิปที่ว่าสองผัวเมียเลยอะเนาะไป
อืม
ทำกันอะทำส่งแก๊ปส่งอะไรมาทำอยู่ที่บ้าน ลูกสาวต้องทำด้วย
เออใช่ใช่ใช่มีมีเคยเจออยู่
นะคลิปนั้นอะ
พี่รู้ไหม
แฟนเป็น
แก๊ปชั่วโมงเนี้ยแก๊ปช่วยชีวิตคนไว้ตั้งหลายหลายคนนะ
ใช่
เนี่ยได้แก๊ป
โอ้พิษโลกตั้งห้าพันกว่าคันนะผมไปจะไปสมัครอ่ะ
ห้าพันกว่าแล้วเหรอ
ห้าพันแต่ก็สลับกันไงเพื่อนผม
เฉพาะอะไรแก๊ปหรือว่าไอ้
เฉพาะแก๊ปอะที่มียอดไอ้คนขับได้อะ
แล้วเชื่อไหมถ้ามันส่งไกลๆอ่ะมันคิดค่าส่งต้องห้าสิบหกสิบบาทนะ
ใช่
โอ้โห
ก็ผมเคยสั่งไอ้แลบร้อยเอ็ดตรงไอ้บัวขี้อะมาที่อินโดจีนอะเจ็ดสิบอะ
อืมค่าส่งต่างหาก
จะจะกินแซ่บเออค่าส่งเจ็ดสิบดิ
อืม
จะกินลาบแดงอะลาบขมอะ
อ๋อมันบวกตามระยะทางเหรอค่าส่งเหรอ
โอ้โห
อ๋อถ้าคุณสั่งไกลคุณก็แพงมากเท่านั้น
แพงดิก็คนละฟากเลยเต็งหนามมาบ้านผมอะ
อ๋อไม่ใช่สั่งสั่งกะเพราสามสิบมาส่งจะแค่สี่สิบเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
กะเพราร้อย
เหรอ
กะเพราร้อยจริง
อ๋อถ้าไปไกลนะ
เออจริง ต้องสั่งหลายๆอย่างอะมันก็ส่งเลย
ๆผมเพิ่งรู้ตะกี้ลูกชายผมมันสั่งไอ้ต้มเล้ง
อืม
แล้วไปส่งที่มณฑาทองไง
อืม
เท่าไหร่อะลูกร้อยยี่สิบฮะ
อืม
ค่าส่งไปแล้วห้าสิบ
อืม
ห้าสิบหกสิบบาทอะหกสิบบาทอะ
เดี๋ยวพอไปซื้อกระดูกหมูที่เสือลังหามาต้ม
ก็พูดกับมันอย่างนั้นไง แล้วมันก็เถียงเราอ่ะ
เออ
นี่เนี่ยรุ่นพ่อเป็นอย่างนี้เนี่ย
เออ
รู้มันไอ้หา
เออ
นึกในใจนะ
เออ
เฮ้ย
เนี่ยความสะดวกสบายของคนรุ่นใหม่
ร้อยยี่สิบเราเราซื้อกระดูกอ่อนมาต้มสักโลนึงหืม
อื มกินกันสามมื้อ
นั่นแหละ
สดน้ำโล่งๆมะนาวสดๆมารสชาติไม่ได้ไม่ใช่จะอร่อย
ใช่นั่นแหละ
ไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเฉพาะลูกพี่นะเป็นกันหมดเยอะเลยนะ
นะ เออ
ลูกผมก็เป็นนะเนี่ยเหมือนกันเลย
แล้วอาหารก็ไม่ใช่ว่าอาหารพวกเนี้ยมันไม่มีผักมีหญ้าเหมือนที่พวกเราทำกินกันไง
สั่งมา
พวกเรามันจะมีผักมีหญ้ามีอะไรนี่ไง
ใช่
พอเราไปว่ามันก็บอกพ่อคิดอย่างนี้
เออ
พ่ออย่างนี้พ่ออย่างนั้นนี่บอกกับพ่อเงี้ยเรื่องมาก
นะผมตัดผมผมตัดผมแล้วก็หล่อขึ้นทันทีเลยนะ พี่ศักดิ์
นี่นี่ขนาดผมเครียดนะเนี่ยพี่
อืม
อืม
ตัดให้มันดีเถอะนะ
ขนาดผมเครียดนะเนี่ย
นั่นแหละแปดสิบบาทก็แพงอยู่แล้วเนี่ยจะมาขอลดอยู่เนี่ย
พี่ พี่คิดนะ พี่คิดนะถ้าผมไม่เครียดนะมันมันจะหนักกว่านี้อีก
อย่าพูดมือจะสั่น
ดีแล้วพี่พยายาม
เอ้ยพี่ศักดิ์นี่
แล้วทำงานพยายามมาคุยเรื่องให้ผมเครียดแล้วงานมันจะออกมาสวย
นั่นแหละ
ไม่ผมเครียดเลยปล่อยสบายๆเนี่ยมันจะ
โอเคไหมก็ต้องใช้ตังค์อยู่วันยังค่ำไม่รู้เป็น
ใช่
ผม
โรคห่าอะไรอ่ะ
เนี่ย ผมมีเงินพันอยู่ในกระเป๋าผมว่ากูจะไม่ใช้นะ
นั่นแหละเออ
ครับ
เดินไปเดินมามันไปมันจนได้
อ้าวมันมีขาเดินอ่ะ
เออแปลก
เผื่อว่าจะกินมาม่าทุกวันก็ได้นะเนี่ย
มัน
ไม่อยากใช้ตังค์แล้วเนี่ย
<laughs> ครับผม
โอ้โห
ไม่ได้นะพี่ลองทำงานพี่ลองพี่ลองอดอยากอยากสักสามสี่เดือนนี่กินแบบเหมือนเราอยู่ในป่า
อยากจะ
เออ
ลองดิมันจะเป็นยังไง
อ้าว
มันก็มีตังค์เหลือสิ
อ้าว
เหลือของผมเหลือ
คนเรา
<laughs>
เนาะ
เราทำ
ผมเหลือ
เหลือแล้วเมื่อน้ำแก้วเมื่อกี้ลูกชิ้นเท่าไหร่นะ
ไม่ผมทุกวันผมต้องกินนะ ฮะ
โอ้เนี่ย
อ่าเท่าไหร่ละ
สามสิบบาทละ
อ่า
เห็นไหมถ้าซื้อหมูมาอะไรมาห้า
ใช่ไหม
เออ
สิบบาทผัดได้ทั้งสองมื้อ
ขนาด ขนาดไม่ได้รถออกมานะเดินออกมาแล้วเนี่ยร้อยสามสิบแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบ
เออ เออขีด ขีด
นี่อุตส่าห์ไม่เอารถมาประหยัดเลยเนี่ย
แล้ว
เออ
ร้อยยี่สิบแล้วเนี่ย
หมูอะไรขีดหมูขีดละสิบห้าแล้วเนาะ
ตัดผมนะ เออ
อืมผัดกะเพราได้ละ
ตัดผม ตัดผมแปดสิบน้ำอีกสามสิบร้อยสิบ พี่อยู่บ้านเฉยๆพี่ก็ไม่เสียตังค์เนี่ยพี่ออกมาเนี่ย
อ่างั้นเข้าบ้านแล้ว
อ้าว ครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวแบตเตอรี่ไม่ลงไง เบอร์สี่ พอละ แล้วพี่ศักดิ์
ครับผมครับครับ
ครับครับครับ ขายยันยางอะไรรถมือสองยางรถยนต์ เอาทุกอย่าง ยางก็มี ศักดิ์บาร์เบอร์ทรงผมให้คำปรึกษา ข้างหน้าก็จะมีอะไรเนี่ยเมืองไทยแคปิตอลโอ้จำนำได้ซักอบรีด เอฟ ทู เอฟ Shop โอ้โห สออารมณ์การสุรา ไปรษณีย์โพสต์ไปโอไปรษณีย์มีด้วยประกันต่อพรบ ซอยโคกช้าง สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบอยู่ประมาณนี้ครับตรงก่อนถึงปาล์มเพชรหนึ่งสองท็อปมาร์ท ข้างวัดศิลาแลนด์ โอเค รอได้ดังใจ ไปต่อ